โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลเมืองใหม่บางพลีจัดโครงการการสร้างเครือข่ายโรงพยาบาลตำบลปลอดบุหรี่เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพประชาชนและสร้างเครือข่ายผู้สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่ได้อย่างโดยสิ้นเชิงครับ
นายประจวบลีลาภัทรากรนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธงเป็นประธานเปิดโครงการการสร้างเครือข่ายโรงพยาบาลตำบลปลอดบุหรี่ โดยมีนางเพลินใจชัยนภาพรหัวหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลเมืองใหม่บางพลี และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเข้าร่วมการอบรมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับในประเทศไทยมีประชาชนที่มีสาเหตุการตายจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่เป็นจำนวนมากซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนักถึงโทษของการสูบบุหรี่ว่านอกจากผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงต่อตนเองแล้วยังส่งผลกระทบให้กับบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดโดยเฉพาะบุคคลที่รักของตนทั้งในบ้านครอบครัว ซึ่งการสูบบุหรี่เป็นผลกระทบต่อสุขภาพแล้วยังทำให้สิ้นเปลืองอีกด้วยดังนั้นทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลเมืองใหม่บางพลีจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในชุมชนและเป็นการขยายเครือข่ายไปสู่ชุมชนให้ประชาชนที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่ซึ่งนอกจากจะเป็นการรักษาสุขภาพของตนเองแล้วยังเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับบุคคลรอบข้างอีกด้วย ทั้งนี้ยังได้มีการจัดตั้งชมรมคนไม่สูบบุหรี่และเลือกประธานชมรม โดยนายแหวนมณีนะครับได้รับคัดเลือกเป็นประธานชมรมคนไม่สูบบุหรี่
มาต่อกันที่สถาบันเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค รับสมัครนักศึกษาระดับปวช ปวส ปริญญาตรีและปริญญาโททุกสาขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สำรวยมหาพาม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาชีพเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ครับ เทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค เรียกย่อๆว่า อี เทค นะครับ ก็จะรู้กันในนาม อี เทค เป็นสถาบันอาชีวศึกษาเอกชน ซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานสามสมัยซ้อนเป็นแห่งแรกของประเทศไทย และก็มีที่เดียวนะครับ อี เทค เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ สองเจ็ด นะครับ ปัจจุบันก็มีเปิดทุกระดับตั้งแต่ปวช ปวส มีนักศึกษาอยู่เกือบหมื่นคนนะครับ ก็ดำเนินการอย่างนี้เลยมา เราได้รางวัลโรงเรียนต้นแบบ นะครับ แล้วก็เปิดดำเนินการสอนในระบบ และปัจจุบันเราเปิดดำเนินการสอน ตามอัธยาศัยในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาต ทักความให้ฟังนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการ ประกาศให้ สถาบันการศึกษาสามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสามรูปแบบ นั่นคือในระบบนอกระบบ แล้วก็ตามอัธยาศัย ระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์เป็นการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสอดสนองกับคนที่ไม่มีเวลาในช่วงวันธรรมดานะครับ เนื่องจาก เขาเหล่านั้นต้องเรียนต้องทำงานใน ต้องทำงานในวันปกติห้าวันและมีเวลาจะมีเวลาแค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันอาทิตย์วันเดียวนะครับก็เลย มีความคิดว่าเราน่าจะพัฒนาบุคคลเหล่านี้ให้มีความรู้และมีศักยภาพสูงขึ้นจึงจึงเปิดระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ตั้งแต่ปี สี่เก้า นะครับปัจจุบันก็มีนักศึกษาที่เข้าเรียนระบบนี้รวมแล้วประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ คนนะครับ เอ่อเราเปิดอยู่ สาม ศูนย์ ศูนย์ที่ อี เทค เอง และก็ศูนย์ที่บ่อวินที่ระยอง ล่าสุดเรามาเปิดที่เคหะบางพีบางพีโรงเรียนเคหะบางพีสิบปีสปชนะครับและเริ่มดำเนินการไปแล้วรุ่นที่หนึ่งขณะนี้กำลังรับรุ่นที่สองนะครับ ขออนุญาต เรียนให้ทราบนิดว่าเราได้ทำความร่วมมือกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัยเกริกและก็มหาวิทยาลัยธนบุรีเพื่อจัดระบบการเรียนแบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะสนองความต้องการกับคนในพื้นที่ที่ผมกล่าวไปทั้งสามที่นะครับโดยเปิด ให้เรียนตั้งแต่ระดับปวช ในสายช่างและบริหารธุรกิจ ปวสก็เช่นเดียวกันนอกจากนั้นเรายังเปิดในระดับปริญญาตรีนะครับซึ่งมีหลากหลายสาขาวิชา นะทั้งม ทั้งมหาวิทยาลัย ราชมงคลเกริกแล้วก็ธนบุรี ขณะนี้เราเปิด ต่อยอดจนถึงระดับปริญญาโทนะครับซึ่งสามารถเรียนวันอาทิตย์วันเดียวสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์และเป็นเจ้าของธุรกิจตลอดจนนักการเมืองทุกระดับนะครับสามารถที่จะใช้เวลาว่างวันเดียวเนี่ยมามาเติมเต็มในสิ่งที่ที่เขาต้องการนะครับแล้วก็สามารถได้จบได้เป็นมหาบัณฑิตจบแล้วสามารถต่อปริญญาเอกได้ทุกสาขานะครับที่ต้องการนะครับนี่คือความโดดเด่นหรือความคล่องตัวของของการจัดการศึกษาในปัจจุบันครับ
แล้วตอนนี้เราได้เปิดรับสมัครในระดับใดบ้างอะคะ
ขณะนี้เปิดรับสมัครทุกระดับ รับสมัครทั้งปีหนึ่งปีจะมีสามรอบการศึกษานั่นหมายถึงว่าทุกๆปีเนี่ยจะมีสามรุ่น นะครับตั้งแต่เดือนเราเริ่มเรียนตั้งแต่เดือนมีนาแล้วก็เดือนตุลาแล้วก็ ไปเริ่มอีกทีหนึ่งพฤศจิกาเอ่อโทษทีมกรา นะครับก็
แล้วแล้วอย่างนี้สามารถสมัครได้ที่ไหนอะคะ
สามารถสมัครได้ถ้าที่ศูนย์ อี เทค เองที่สถาบันเองเนี่ยทุกวัน แต่ถ้าเป็นที่เคหะบางพลีเฉพาะวันอาทิตย์ เราจะมีอาจารย์และเจ้าหน้าที่มารับสมัครที่นี่เลยนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ที่บ่อวินก็เช่นเดียวกันเรารับสมัครเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
แล้วเอ่อ มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ครับเบอร์โทรติดต่อถ้าสะดวกผมยินดีจะตอบคำถามทุกคำถามถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับเบอร์โดยตรงถึงผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือสะดวกโทรไปที่สถาบันเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ศูนย์ สาม แปด สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเอ่อที่อยู่บริเวณสมุทรปราการนะครับ ผมมีแนวคิดว่า ลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนเพื่อการศึกษานะครับ การศึกษาทำให้เราองอาจและมีประสบการณ์และสามารถประสบความสำเร็จได้ในชีวิตในระยะสั้นครับ สวัสดีครับ
สถานปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญบุญเมืองใหม่บางพลีเชิญชวนประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมืองใหม่บางพลีและชุมชนใกล้เคียงร่วมปฏิบัติธรรมทำบุญตักบาตรประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
สถานปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญบุญเมืองใหม่บางพลีอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการขอเชิญชวนประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมืองใหม่บางพลีและชุมชนใกล้เคียงที่มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมและทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อความเป็นสิริมงคล จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมปฏิบัติธรรมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวสำหรับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านสามารถร่วมฟังธรรมปฏิบัติธรรมในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกา ร่วมปฏิบัติธรรมและร่วมทำบุญตักบาตรในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
บริษัทแสงเจริญทูลแอนด์ไดเอนจิเนียริ่งจำกัดเปิดรับสมัครพนักงานจำนวนสามอัตราครับ
บริษัทแสงเจริญ True and Dry Engineering จำกัดผู้ผลิตแม่พิมพ์ขึ้นรูปโลหะเปิดรับสมัครพนักงานดังนี้พนักงาน Try Out แม่พิมพ์ สอง อัตราพนักงานประกอบแม่พิมพ์ หนึ่ง อัตราคุณสมบัติวุฒิป หก ถึงม หก อายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปีมีประสบการณ์ในการทำงานใช้เครื่องเจาะกลึงมิลลิ่งจะพิจารณาเป็นพิเศษ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครด้วยตนเองพร้อมประวัติส่วนตัวและรูปถ่ายได้ที่คุณณัฐดาฝ่ายบุคคลบริษัทแสงเจริญ True and Dry Engineering จำกัดเลขที่ เก้าร้อยสิบสามทับสอง หมู่ที่ สิบห้า ซอยหมู่บ้านซิตี้พาร์คถนนเทพารักษ์ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สี่ และ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง ห้า เจ็ด ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด และ หนึ่ง สอง สี่
พักกันสักครู่ช่วงหน้าไปที่เขตพื้นที่ของอำเภอบางบ่อ